ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ 147 ความรักความหลังตอนที่ 3 เบื้องนั้นเจ้านายทัพจึงว่าแก่เพื่อนรองคอว่า เกลอเอ้ยคำท่านก็เห็นเขาว่ามีส่วนดีแต่หากสำหรับแก่ผู้อื่นมิใช่คนผู้มีใจอย่างข้าพเจ้าแล้วอันว่าลักษณะความปฏิพัทธ์ที่ชายหนึ่งรักหญิงหนึ่ง แม้นหญิงนั้นไม่รักฝ่ายชายก็พลอยสิ้นความอาลัยด้วยดังนี้เป็นที่ตระหนักอยู่ว่า ชายนั้นรักหญิงแต่โดยวิสัยโลกีครั้นนางอันเคยเป็นที่รักแห่งตัว ตกไปเป็นของชายอื่นแล้ว ชายผู้หมายในการบริโภค จึงตั้งหน้ารังเกียจในการจะลิ้มเดนกาม ส่วนข้าพเจ้านี้ความที่จงรักพระราชธิดา มิได้แฝงความปรารถนาในกามรสเป็นใหญ่ เคล้าคอเคียงคู่อยู่ในที่ลับแล้ว ยังตัดเสียซึ่งอารมณ์สัตว์ ใส่ใจเทพยดาปรารถนาแต่ความมงคลเป็นใหญ่ ข้าพเจ้ารักพระราชธิดานั้น เพราะใจรักมิใช่พระราชธิดาพระองค์นั้นยอมให้ตัวรักจึงได้รักเอาตามเชิงเช่นที่เป็นชาย ฉะนั้นบัดนี้ถึงนางนั้นจะเป็นอื่นแล้วก็ยังจะสุดรู้ประหยัดใจ เป็นกรรมบันดาลหักใจไม่ได้ตลอด เป็นตายร้ายดีก็จะลองสู้กรรม แต่เมื่อนายทัพตอบโต้ด้วยเพื่อนทหารตัวรองกระนั้น ได้ช่องก็รีบรุดสละเสียจากนายทหารทั้งปวง สิ้นเกรงอาญาศึก ประการหนึ่งซ้ำยังหมดกลัวพระเจ้าอยู่หัวแห่งตัวจะพิโรธอีกเล่า ทั้งสองประการนี้ หากเป็นยามธรรมดาไหนจะกล้าล่วงกรรม อันเป็นอุกฤษโทษ แต่นี้ผีรักสิสิงตัวอยู่จึงสิ้นเกรง แลเจ้ามานพก็ตามนางมาถึงที่ซึ่งอยู่ด้วยสามี ได้เห็นหน้ากันเพียงยามหนึ่งเวลาหนึ่งก็เร้าจิตให้ก่อการไม่คิดกลัว ทำการเหมือนหนึ่งว่าแย่งเนื้อออกจากปากเสือ แต่ครั้นได้ตัวนางอันเป็นที่รักสมปรารถนาแล้ว เจ้านายทัพนั่นสิกลับลังเลใจ ด้วยเดิมยังไม่ได้นางมาคนผู้นั้นมั่นใจอยู่ว่า เบื้องต้นตัวพลาดพระราชธิดา ก็เพราะผิดที่ไม่ทำการให้ต้องตามเชิงชาย ได้ชิดชมสนิทแล้วกลับวางใจเสีย ไม่มัดนางให้คงสัตย์ไว้ ในความเป็นผัวเมีย แม้ได้คืนมาวันใดวันนั้นหาฟังคำไม่แล้ว จะยินยอมพร้อมใจหรือไม่ก็มิใส่ใจอารมณ์นาง เจ้านายทหารหวังจะขืนแข็งเอาตามอารมณ์ตัว ต่อหนึ่งวันจริงจังเข้าสิใกล้นางแล้วเห็นว่าบิดเบือนไม่ใหญ่ดี ความรักในสามีนางยังมั่นอยู่ ต่างกว่าคำซึ่งได้ยินมา มาดว่านางเป็นที่สุดซึ่งเจ้ามนพผู้นั้นปรารถนาดี แต่ซึ่งประจักษ์กิริยานางนี้แล้วก็สลดใจอยู่แม้นเดิมแจ้งว่าทั้งสองเมียผัวรักกันดังนี้แล้วไหนเลยจะชิงตัวคืน ข่าวอย่างหนึ่งมากระทบ ประดานางข้าหลวงทั้งปวงก็กล่าวกันว่า พระราชธิดาไม่ได้เสวยสุขเมื่ออยู่ร่วมกับชายผู้ผัวสักเพลาเดียว เจ้านายทหารผู้นั้นก็ตีความเสียว่าชลอยพระราชธิดามีน้ำใจเดียวกับตัว จึงสู้ยอมเอาชีวิตและชิงนางฝ่าตายออกมา ครั้นเจ้านายทหารประจักษ์ความจริงดังนี้แล้ว ก็นำพระราชธิดาคืนแก่สวามีและเจ้านายทหารผู้นั้นก็สะกดกลืนความโศกไว้แต่เพียงในอกตัวจนกระทั่งวันตาย และแม้นจะเด็ดเล่าเนื้อความมาถึงตรงนี้ เห็นตาละแม่ยังกันแสงกระซิกอยู่ก็ทำทีดังว่าประหลาดใจเสียเต็มประดาแลว่า ข้าพเจ้าเล่านิยายบำรุงกุสุมาแม่ก็ปรารถนาจะให้นอนเพลิน กลใดน้องท่านยังไม่หลับอีกเล่า ก็แหละน้องท่านยังไม่หลับดังนี้ก็ดีอยู่อันนิทานที่กล่าวนี้ข้าพเจ้าฟังผู้อื่นเล่ามาอีกต่อหนึ่ง จึงติดใจสงสัยความสำคัญในเรื่องนิทานอยู่บางประการ ตั้งใจไว้ว่าแม้นปะสตรีใดที่เคยคบหาเป็นเพื่อนสนิท ก็จะถามเอาความสำคัญประการนั้นอันว่าข้าพเจ้าเป็นชาย น้ำจิตฝ่ายชายเป็นประการใดก็แจ้ง ความทุกข์ร้อนได้เกิดแล้วกับเจ้ามานพในนิทาน กาลายุการที่เจ้ามานพบำเพ็ญสวาท อยู่ด้วยพระราชธิดานั้น คงหวานซึ้งตรึงใจเป็นที่สาหัสนัก ว่าโดยอารมณ์ที่ข้าพเจ้าเป็นชาย พอจะเปรียบเทียบกันได้ ก็เห็นอยู่ว่ายามห่างพระราชธิดา เจ้ามานพนั้น คงรู้สึกดังเกลือกอยู่ในนรก ก็เฝ้าแต่ครุ่นคิดรำพึงถึงวันคืน ที่ตัวเสวยสุขารมอยู่เบื้องบนพิภพ ยามสายันเมื่อหมู่นกคืนรังร้อง เจ้าหนุ่มผู้นั้นก็คงจะแว่วว่า ยามนั้นตัวนั่งบอกเพลงพิณเสียงค้องหึ่งบอกยามต้น เจ้ามานพนั้นก็จะกำหนดเอาว่าเป็นเวลาเสวยพระเจ้าอยู่หัว สำราญพระอิริยาบถอยู่ข้างฝ่ายใน พระราชธิดาน้อยสิจะนั่งเบื้องปริสดางพระราชมารดา เมียงชม้อยคอยรับในตาเจ้าอัครราชวัลลภอยู่ ต่อเสียงมโหระทึกสองยามผ่านไปแล้วอีกเล่า เจ้ามานพนั้นก็จะเคลิ้มไปว่า ยามนี้นี่แล้วหรือมิใช่ ที่พระราชธิดาองค์นั้น ถือเอาแขนเบื้องซ้ายตัวเป็นเขนยหนุนนอน ส่วนโอษ ก็จะเฝ้าวอนจะอ้อนพิไรเจ้าหนุ่มให้รักแล้วอย่ารู้ที่เลือน ต่อไก่ขันเมื่อปัจจุสมัยใกล้รุ่ง เจ้ามานพคงก่ายหน้าผากนอนอนาถนึกอยู่ว่า ยามนี้เป็นแท้แล้วพอตัวก้าวเท้าย่างจะออกไปนอกทวารห้องบรรทม พระราชธิดาก็ฉุดชายเสื้อไว้ด้วยใจอาลัย ไปไม่รอดแล้วจึงรื้อกลับมาจูบตะโบมโฉมพระราชธิดาอีก แต่เวียนขยื่นแล้วขย้อนกลับไม่รู้ว่ากี่พัก ซ้ำห่างแล้วเหลียวมายังปะพระราชธิดาบังใบทวารมอง กุสุมาเอ่ย ทั้งนี้มิใช่แกล้งกลั่นอารมณ์ชายขึ้นมาเจรจา ซึ่งรักลงปักแล้วในอกชายใด นอกจากคนทมิฬหินชาติเหี้ยม หรือดินกลบร่างเสียดอก รักที่มีอยู่จึงจะจางไป ข้าพเจ้าเคยรักเคยรู้อยู่แก่ตัว จึงประมาณอกเจ้ามานพในเรื่องนิทานที่เล่าถูก คนรูปนี้ประมาณว่าคืนใดเดือนเต็มดวง ก็จะระแวงว่าดวงเดือนนั้นคือหน้านางอันเป็นที่รักแห่งตน อกชายนั้น ข้าพเจ้าแจ้งสิ้นแล้ว แต่อยากจะรู้อกหญิงอย่างพระราชธิดาองค์นั้นว่าจะเป็นฉันใด แต่ละแม่ก็คุ้นแก่การโลกีที่สอพิญญาปรนนิบัติอยู่เอาบุญวานบอกข้าพเจ้าหน่อยเถิดว่า พระราชธิดาในเรื่องที่เล่าถวายนี้ จะรู้สึกประการใดบ้างหรือ ว่าสวามีปรนสวาทต้องอารมณ์นางแล้ว ความที่เคยสนิทเสน่หาด้วยขุนวังเดิมแต่ครั้งสาว ก็เลือนเอาจนนึกเป็นรูปมิได้ จะเป็นดั่งว่านี้หรือประการใด ฝ่ายตะละแม่นั้นสดับคำที่คู่อภิรมเดิมชักขึ้นมารำพัน เนื้อความตอนสำคัญบางตอน จะเด็ดเล่าผ่อนเสียงสำแดงว่าระลึกถึงแล้วก็พลอยอ่อนระโหยโรยแรงไปในเนื้อความเล่าเป็นที่สุด แต่ละแม่ฟังแล้วอ่อนใจตาม ความสนิทสัมพันธ์กับคนผู้นั้นเมื่ออยู่สำนักแปรมีมาสถานใด บัดนี้ก็ดังว่าการเหล่านั้นเพิ่งเกิดเมื่อวันวาน ความทุกข์ยากเมื่อครั้งขุนวังฝากรักด้วย เป็นต้นจะยิ้มให้กันสักนิด ก็จะต้องลอบไม่ให้ประจักษ์แก่คนทั้งปวงนั้นประดังขึ้นมาในอกไม่รู้คลาย ใจหนึ่งอยากห้ามให้เจ้าหนุ่มหยุดพูดเสีย แต่อีกใจหนึ่งรู้สึกว่าความเดิมเป็นรสดูดดื่มซึ้งใจ ต่อจะเด็ดถามจึงได้คิดว่าตัวมุ่นอยู่ในคำเล่าเกินไป และคำอันเจ้านายทัพตองอูถามมาใช่ถามโดยดี หากแกมกลพอให้เจ็บใจด้วย แต่แม่ใคร่จะต่อคำด้วยเป็นที่สุด หากจนใจว่าพูดแล้วจะเป็นเหมือนเปิดอกตัวให้ชายเห็น ก็ได้แต่กล่าวพอเป็นที แต่ละแม่จึงแซงว่า เจเด็จท่านเคยรักเคยรู้มาแล้ว ควรหรือจะถามข้าพเจ้าโดยเหตุใด วิสัยท่าน คนรู้ก็คงแจ้งดอกว่า สิ่งรักของหญิงนั้นไม่มีสิ่งใดจะเปรียบด้วยสามี ฉะนั้นอารมณ์นางในนิยายที่ท่านประดิษฐ์ขึ้นมาเล่า นางนั้นคงจอดใจอยู่แก่สามีของนางเป็นแท้ ที่ข้าพเจ้าว่านี้ มิใช่จะว่าโดยละเมอ ได้นำตัวเข้าเทียบแล้ว จึงอ่านใจพระราชธิดาองค์นั้นถูก ก็แลกุสุมานี้ มาดว่าจะเป็นลูกกษัตริย์ แต่เจเด็จได้กล่าวแล้ว ว่าลูกกษัตริย์ใช่จะไร้แล้วซึ่งการแสวงรสในโลกี ข้าพเจ้าจงรักสอพิญญา ก็เพราะสอพิญญาปรนเสน่ห์ศพอารมณ์อยู่ อกพระราชธิดาในนิยายท่าน ก็คงอกข้าพเจ้ากลกัน แต่ละแม่กล่าวคำจงใจประชดดังนี้แล้ว เพิ่มพูนความน้อยใจยิ่งขึ้นอีก อดไว้ในอกไม่ได้ก็ฟูมฟายน้ำตาสะอื้นฮักอยู่ เจเด็จประจักษ์อาการแต่ละแม่เป็นอันดีว่าทั้งนั้นตรัสเอาโดยความน้อยใจเป็นมูล จะใช่เป็นการจงใจในจิตแต่ละแม่นั้นหาไม่แล้ว เจ้าหนุ่มเห็นนางกำสวนไม่สั่งกระนั้นใจตัวก็พลอยอ่อนตาม ขยื่นตัวเข้าใกล้กุมเอาหัตถ์แต่ละแม่ไว้แล้วว่า กุสุมาเอ่ย ข้าพเจ้าอ่านความในอกท่านถนัดแล้ว อภัยเถิด ที่ข้าพเจ้ากล่าวจาบจ้วงให้กินใจ แต่ละแม่ก็สลัดมือเจ้าหนุ่มออกเสียแล้วว่า อกข้าพเจ้าท่านอ่านออกแล้ว ว่าเป็นอกที่ระเริงหลงอยู่ด้วยใจสวาทสอพิญญาสามี ดังนี้ท่านจะมาทำเจรจาเสียงอ่อนต้องตัวข้าพเจ้าด้วยปรารถนาอันใด เจ้าหนุ่มจึงว่าที่พูดนี้เป็นอาการอันตะละแม่บอก มิใช่อาการที่ข้าพเจ้าอ่านจากอกตะละแม่เอง อันน้องท่านสะท้านสะท้อนอ่อนแรง เมื่อข้าพเจ้าฟื้นความหลังขึ้นมากล่าวชนี้ เผยให้เห็นตระหนักอยู่ว่า รอยรักอันมีต่อข้าพเจ้าครั้งโน้นนั้น กุสุมาแม่ยังจารึกไว้กับใจ หากถือองค์โดยวิสัยขัตติยนารี ประกอบกับข้าพเจ้าหยาบอยู่เจรจาพานเหน็บแนมเอาโดยความเคืองผสมดอก น้องท่านจึงพลอยพูดเหมือนไม่ใยดี ซึ่งเนื้อแท้ในใจนั้น กุสุมาท่านก็รู้อยู่ว่าไกลกว่าปากนัก และถ้ำน้อยเพลานี้ ก็เงียบสัมสำเนียงสิ่งอื่นอยู่ น้องท่านจงสงบอารมณ์ให้ปกติ ลืมเรื่องในการปัจจุบันนี้สักครู่ กุสุมาแม่จะทำใจให้ระลึกไปถึงเมืองแปร หากว่าแท่นนี้ ฝีมือหยาบต่างกว่าบรรจถรสำหรับบรรทมในตำหนักหลวงเมืองแปรก็จริงอยู่ แต่ว่าส่วนอื่นที่คล้ายคลึงกับในห้องบรรทมกุสุมาน้องท่าน ก็ยังมีเป็นเขา อันแท่นรองพระที่น้อยที่กุสุมาแม่ก็นั่งอย่างนี้ ส่วนข้าพเจ้าสิเอาศีรษะตัวหนุนเกยไว้กับตัก น้องท่านกุสุมาแม่อัธยาศัยประเสริฐนัก เห็นเจ้าขุนวังกรำงานอยู่ชิดยุคลบาทพระเจ้าอยู่หัวมาตลอดวัน ค่ำคืนยังจะมามัวหลงชมพระราชธิดาอีกเล่า กุสุมาน้องท่านเกรงข้าพเจ้าจะได้ไข้ ก็ปลอบให้ข้าพเจ้านอน หากเห็นข้าพเจ้าไม่หลับตาลงได้ กุสุมาแม่หรือมิใช่ที่คอยก้มลงจูบในตาข้าพเจ้าไว้ มิให้ตื่นตาลืม อันกิริยาของเราทั้งสองกระทำแก่กันนี้ ใครใดเสี่ยมหรือว่าใครใดสอน น้องเราพิเคราะห์แล้วจะเห็นเป็นที่ประหลาด เพราะตัวผู้แนะหามีไม่ความพิศวาสที่สิงอยู่ในอกเรานี้ดอกเสี้ยมสอนให้เราเป็นเอง ถึงหากบัดนี้กุสุมาน้องเราจะชื่อว่าเป็นเมียชายอื่นแล้ว แต่ความที่ชายหนึ่งชิงเอาพรหมจารี ทั้งที่ชายนั้นจะได้สอนให้น้องท่าน ลืมรักลืมสัมพันธ์อันมีต่อกันก็หาไม่ เพียงว่าน้องท่านเป็นเมียสอพิญญา โดยที่ไม่มีเจเด็ดคนรักเดิมมาติดตาม น้องท่านก็ไม่อาจลืมเจเด็ดอยู่แล้ว บัดนี้ไม่หนำซ้ำ เจเด็ดผู้นั้นไม่เกรงอันตราย ติดตามมาจนว่าชิงเอานางได้ตัวคืนดังนี้ กุสุมาแม่หรือจะไม่เห็นความตรงในตัวข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้านี้รู้อยู่เต็มอกว่า กุสุมาน้องท่านเป็นอื่นไปไม่ได้แล้ว แต่ที่ทำตรงต่อสอพิญญาณบัดนี้ ข้าพเจ้ากล้ายืนยันว่า ไม่ใช่เพราะรักใคร่อะไรสอพิญญา หากว่าน้องเรามีน้ำจิตสมเป็นนางแก้วกัลยาณี ก็คิดอยู่แต่ว่าตกเป็นของชายใดก็จะสงวนตัวเพื่อชายนั้นชื่อว่าชายอื่นไม่ยอมให้เข้ามาครอง น้องเราเอ่ย ซึ่งโบราณประเพณีบัญญัติให้หญิงหนึ่ง ควรเป็นแค่ของชายเดียวนั้นชอบแล้ว แต่ข้อนี้โบราณบัญญัติไว้สำหรับให้หญิงที่มีอารมณ์มูมามละอายใจ แต่ทว่าอย่างกุสุมาท่านนี้ อย่าว่าแต่เทพยดาและภูตพรายอันมีจักษุเป็นทิพย์เลย ถึงคนทั้งแผ่นดินแปรก็ย่อมแลเห็น ผิว่าน้องท่านจะร้างชายหนึ่งกลับมารักอีกชายหนึ่ง คนทั้งปวงก็แจ้งว่า คนที่น้องท่านมารักใหม่นี้ เนื้อแท้เป็นเจ้าขุนวังเมืองแปรคู่เสน่หาเดิม ใครจะบังอาจรื้อโบราณประเพณีบทใดมาตำหนิเราได้ หาใช่กุสุมาร้างผัว แล้วจะหาชายหน้าใหม่แห่งอื่นมาใฝ่ชม กุสุมาน้องเราอย่าคิดการกว้างไกลออกไปในหนทางที่ผิด สถานหนึ่งแต่ละแม่จะตกเป็นของเจเด็ด ก็เพราะเจ้าเจเด็ดชิงเอามาโดยความอาลัย สถานหนึ่ง แต่ละแม่จะตกเป็นของเจเด็ดก็เพราะเจเด็ดเป็นคนรัก อันสมเด็จพระราชธิดาปลงใจมาแต่เดิม เหตุการณ์ประจักษ์แจ้งแล้วจะมีใครอื่นมากล่าวนินทา ข้าพเจ้าว่าเบื้องหน้าเสียอีก หากชายใดให้คำมั่นแก่หญิง ก็จะพึงกล่าวเสียซ้ำว่า ตัวจะรักนางนั้นเหมือนหนึ่งจะเด็ดเมืองตองอูรักแต่ละแม่เมืองแปร หรือว่าคู่พิศวาสคู่ใด จะอธิษฐานแก่พระรัตนตรัย ก็จะพึงใช้คำอธิษฐานว่า ขอให้น้ำรักแห่งตัวทั้งสอง จงมีต่อกันดังจะเด็ดกับแต่ละแม่มั่น แม่เอ่ยเราสองนี่เป็นแน่แท้แล้วที่จะเป็นตัวอย่างให้คนชั้นหลังตระหนักว่า รักแท้นั้นจะต้องรักกันเป็นรูปใด